สวัสดีปีใหม่นะครับ พนักงาน longkong ทุกท่านนะครับ สำหรับปีนี้ในการจับรางวัลผู้บริหารเรามี มุกใหม่ๆมาเล่นเพื่อไม่ให้เบื่อนะครับในกล่องดวงใจของพวกเราเนี่ยจะมีชื่อของพวกเราทุกคนอยู่นะครับ โดยที่ว่า ทางนี้พวกพี่จะสุ่มจับมาให้พวกเรานะครับ โดยเริ่มจาก รายชื่อคนแรกนะครับ
โปร่งใส
เพื่อความโปร่งใสเราได้อัดวิดีโอเอาไว้
<laughs>
นะฮะผู้บริหารเราแบ่งกันทำงานนะครับโบ๊ทเป็นคนบันทึกว่าใครได้อะไร ส่วนพี่พลเป็นดนตรีประกอบและเขียนนะครับ พี่ทัศน์เป็นคน อัดและเป็นโปรดิวเซอร์ให้นะครับ คนแรกนะครับที่จะเป็นคน
เดี๋ยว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 ก่อนยังคือประเด็นก็คือว่าเราจะจับให้ก่อน
โอเค
เพราะฉะนั้นทุกคนจะรู้ก่อนว่า
ใค
ใคร จะซื้อของขวัญให้ใคร
รจะซื้อของขวัญให้ใครใช่ครับแล้วเดี๋ยวพวกพี่จะเอาไปให้น้องๆเอง
เออ ทุกคน
ทีนี้เงื่อนไขของเราคือโอเค จริงๆแล้วเราไม่ต้องบอกนี่ไงเพราะเราต้องบอกเขาก่อน <laughs> ก็ให้ดูนี้ที่หลังโอเคป่ะ
เออจบส่วน teaser จะจบอยู่แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะบันทึกการจับฉลากให้ทีหลัง
โอเค
โอเค
ครับ